Hi everyone วันนี้เป็น vlog นะ <laughs> นี่คือแบบโอ้โห กางเกงแบบรัดมากรัดพุงมากเลย คือเป็นคนไม่ผอมนะ อันนี้จริงๆใครคิดว่าฉันผอม ฉันไม่ได้ผอมนะฮะฉันเป็นคนมีเนื้อ มีหนัง มี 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 ตัวนี้ก็เป็นบาร์ที่เป็น bra support จริงๆมัน no bra ได้ มันจะเป็นตัวโครงบาร์ ปกติมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าบาร์อะไรนะ เป็นบาร์แบบ เหมือนบาร์เด็กอะบาร์ที่เป็นบาร์ผ้า อันนี้จะมีฟองน้ำอยู่ข้างในคือ เป็นฟองน้ำปิดแค่ตรง ตรงนั้นแหละ <laughs> เออ เพื่อไม่ให้มันเห็นใช่ปะล่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ถามจริงๆมันเหมือน no bra ก็เหมือน no bra นะเพราะว่ามันไม่ได้ใส่โครงดัน นี่คือไม่ได้ใส่โครงดันอะ อยู่ห้อง บอกห้องนะฮะ เห็นปะ กำลังว่าจะออกไปซื้อของ ไม่รู้ว่าแดดร้อนหรือเปล่าเนี่ย ฉันก็นอนทั้งสองฝั่งนะคะ เพราะว่าที่ชาร์จมันอยู่ฝั่งนี้ ที่ชาร์จมันอยู่ฝั่งนี้ วันนี้วอกหนึ่งวันของการอยู่ห้องก็ตื่นสายๆอะนะ จะพาไปดู อ่า ห้องน้ำฉันดีกว่า ทะดาม นี่คือห้องของฉัน ฉันก็เพิ่งอาบน้ำมา ถ้าแฟนอยู่ด้วยเนี่ยนะ จะบอกว่าฉันนั้นทำแบบพื้นเปียก ฉันเป็นคนอาบน้ำเปียกมาก ก็อันนี้ก็คือแปรงฟันนะจ๊ะ อันนี้ก็คือทารักแร้ อันนี้ชอบตรงที่ว่ามันเป็นอ่าอะไรคือมันเป็นสารส้มที่แบบ มันมีตั้งหลายสีอะมีสีเขียวสีฟ้าสีส้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ชอบ อันนี้ก็เป็นว่านหางจระเข้ เนี่ย คือมันจะเป็นสารส้มมันก็ดีตรงที่ว่าไม่ มันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ระคายเคืองด้วย ตัวนี้ก็ช่วงนี้ใช้ตัวนี้ ที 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 Oil เป็น ที ที เป็นของออสเตรเลีย แล้วก็ใช้ตัวนี้ ฉันชอบอันนี้มากเลยอ่ะ แฟนซื้อมาให้อยู่ที่ออสเตรเลีย คือมันเป็นอ่า conditioner ก็คือมันเป็นครีมนวดที่แบบเราสระผมเสร็จแล้วใช่ป่ะ แล้วทีนี้ผมเราก็จะหมาดๆใช่ไหม ก็เอาครีมอันเนี้ย เป็นเหมือนครีมนวดอะใส่ปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องล้างออกเลยคือโคตรดีอะคือดีมากอะตัวเนี้ยมันโทนี่กายเออโทนี่กาย ตัวนี้ก็เป็นเซตของมันนะ อันนี้ล้างหน้าแยก เป็น water นี่ แล้วก็ตัวนี้แฟนซื้อไว้แต่นางไม่ได้เอาไปก็เลยจะเอาไปด้วย แล้วก็ตัวนี้ถ้วยถ้วยถ้วย ถ้วย ถ้วยอะไรใครรู้คอมเมนต์ซิ อ่ะก็นี่แหละ ห้องน้ำมี shower ยังไม่ได้สระผมเลยพี่เนี่ย เป็นบอกจริงๆอ่ะจริงๆบอกว่า ไม่ทำอะไร กินแล้วก็นอน ชีวิตฉันดีจริง ฉันกินแล้วก็นอน เอ้ย ทีวีตั้งใหญ่นอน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  นี่แหละชีวิตกินแล้วก็นอน ถ้าอยู่ที่พักก็จะกินแล้วนอน ตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพแหละ ก็ทำวีซ่าอยู่ จริงๆอยากพูดเรื่องวีซ่ามากเลยอะคือ พี่ก็ทำวีซ่าผ่านเอเจนซี่ ก็ถือว่าดีนะ เขาก็ อันนั้นดีมาก คือแบบ เขาแบบ support ดีมาก บอกเราอะไรเงี้ย คือดีอะคือเป็นเอเจนซี่ที่เคยใช้ ตอนไปจีนที่แล้ว จริงๆเขาไม่ได้ทำแค่ไปประเทศจีนนะ โซนยุโรปก็ทำ ยุโรปเอชงเอเชียเขาทำเห็นเรื่องหน่วยล่าสุดเขาก็ทำวีซ่าให้ลูกค้าไปอังกฤษหรืออะไรเงี้ย คือดี ดีดีมาก คือโคตรดีอ่ะ คือทำประจำก็เลยคิดว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเผื่อได้ไปออสเตรเลียก็อาจจะใช้เอเจนซี่ตัวนี้ เอเจนซี่นี้อีกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่า เขาก็ใส่ใจดีเขาก็ให้คำแนะนำดีอะไรอย่างเงี้ยเออนี่ก็รอเพราะว่าตอนนี้สแกน finger แล้ว ก็คือสแกนนิ้วแล้วเรียบร้อย ก็ เหลือแต่ไปรอรับพาสปอร์ตอย่างเดียวนะจ๊ะ แต่ก็อาจจะใช้เวลามา เจ็ดถึงสิบ วัน เพราะช่วงนี้มันช่วงโควิดก็จะทำยากอยู่ ช่วงนี้ใครจะขอวีซ่าไปประเทศจีนนะ อย่างหนึ่งเลย ก็ฉีดวัคซีนให้ครบก็คือไม่ซีโนแวคสองเข็มหรือ ซีโนฟาร์มสองเข็ม คือจะฉีดวัคซีนอ่ะต้องดูด้วยว่าคุณจะไปประเทศไหน ถ้าใครฉีดแอสตราเนี่ยคือไม่สามารถเข้าประเทศเขาได้เลยนะ เพราะว่าประเทศนี้เขาเป็นประเทศนิยม <laughs> นิยมแบบว่า ผู้นำคือแบบเขามันเป็นคนค่อนข้างแบบอนุรักษ์นิยมมากๆ คือเขาทำอะไรยังไงเหมือนกับพวก Facebook YouTube เนี่ยเขาก็ไม่ใช้นะ เขาก็มีสื่อโซโซโซเชียลของเขาอยู่แล้ว คือเขาค่อนข้าง รักในประเทศของเขาแบบเขาทำเองใช้เองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะเป็นแบบประมาณอย่างนี้หน่อย เพราะว่ามันวันที่พี่ไปยื่นเอ่อวันที่พี่ไปอ่าสแกนนิ้วอ่ะ คือ มีผู้หญิงคนนึงเขาก็แต่งตัวน่ารักนะ สวยเป็นเดทขาวเลยนะเขาบอกว่าฉีดเข็มฉีดวัคซีนแล้วแต่แอสตราเซเนกาก็เลยแบบเขาดูหน้า fail อ่ะเขาอาจจะ fail มากที่ว่าเขาอุตส่าห์ฉีดวัคซีนครบ แล้วทีนี้เขาไม่สามารถยื่นขอวีซ่าได้ ต้องดูด้วย ต้องดูด้วยว่าประเทศนั้นเขาให้ฉีดวัคซีนอะไร อย่างเช่นถ้าจะไปโซนยุโรปก็ต้องฉีดแอสตราสองเข็มถูกปะอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น หรือฉีดไฟเซอร์สองเข็มหรืออะไรอย่างเงี้ย คือดูแต่ละประเทศด้วยเวลาเราจะ apply ก็คือ apply คือการสมัครเข้าไปเพื่อจะขอวีซ่า ดูด้วย เพราะว่า นั่นแหละ มันจะเกิดปัญหาในความ fail มันจะมาเลย พี่ก็เห็นเขาเออน่าเขาน่าจะ fail นะ แต่พี่น่ะคือสแกนนิ้วแล้วคือรอว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน จ่ายค่าวีซ่าแล้วเรียบร้อยปกติอะเราสแกนนิ้วปุ๊บก็คือโดยปกติแล้วนะจะได้รับวีซ่าเลยเห็นว่ารับรับเล่มเลยหรือเปล่าประมาณไม่กี่วัน ประมาณสามถึงห้าวันหรือประมาณนี้แหละ เพราะปกติจำไม่ได้เหมือนกันเพราะพี่ก็พาแฟนไปทำคือนานมากแล้วอะเออ ก็นั่นแหละ ก็ต้องดูดีๆ เฮ้ยขี้เกียจละเดี๋ยวจะออกออกไปข้างนอก จะไปเดินข้างนอกละ จะไปเดินแล้ว นี่แหละคือมุมที่ฉันนอน แต่จริงๆพี่ก็จะนอนหงายนะ เหนื่อย ขนาดอยู่ห้องยังเหนื่อยแล้วเหรอขี้เกียจเกินไปไหมชัก บอกก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำอะไร ฉันไม่ทำอะไรเลยล่ะเนี่ย ดูดิอาบน้ำนะเช็ดไม่ได้เช็ดเนี่ย แห้งโดยธรรมชาตินะฮะ โอเคก็นี่แหละ ก็อยู่วนๆไปในกรุงเทพประมาณนี้ก็อยู่กรุงเทพก็อันตรายอยู่นะ แล้วหลังจากเราอ่าเราจะมาพูดให้ฟังว่าหลังจากพี่ได้รับเล่มพี่ก็ต้องรอว่าพี่จะจองตั๋วเครื่องบินช่วงไหน ตั๋วเครื่องบินช่วงไหนแล้ว ก่อนจะบินเจ็ดวัน หมายสมมุติว่าพี่จะบินวันวันไหน วันอาทิตย์อ่ะ สมมติพี่ต้องบินวันอาทิตย์ใช่ไหมพี่ต้องไปตรวจ อ่า swab อ่ะแฟนพี่บอกว่าต้องตรวจแหย่จมูกแบบมีใบเอกสารอย่างดีอย่างดีเลยนางก็พูดว่าต้องมีใบเอกสารอ่าก่อนเจ็ดวันคือเจ็ดวันก่อนที่ฉันจะเดินทางก่อนที่ที่พี่จะเดินทางอ่ะต้องไปแหย่จมูกก่อนแล้วก็มีใบเอกสารแล้วก็แหย่จมูกก่อนที่จะบินอีกเฮ้ย ฮัลโหลแหย่จมูกคือเขาก็กลัวแบบว่าเราติดช่วงที่ เอ่อเรารอที่จะบินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋ออาจจะใช่เจ็ดวันคือเราก็ต้องรักษาตัวเองอย่าแบบมีโควงโควิดอะไรเงี้ย ก็คือเขากลัวแบบก่อนเจ็ดวันเดินทางแล้วติดอะไรอ้าวแต่ว่าก่อนเจ็ดวันทำไมไม่เข้าใจแฮะ พี่ไม่แน่ใจว่าก่อนเจ็ดวันทำไม ทั้งที่ถ้ามันเป็นแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะคนที่เป็นแล้วหายหรือเปล่าเป็นแล้วหายคืออาจจะมีเชื้อช่วงแบบเจ็ดวันก่อนที่จะเดินทางพอหลังจากเจ็ดวันแล้วมันก็หายพอดีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะแต่ไม่รู้ทำไมเขาต้องต้องตรวจนะแต่ว่าก็คือกฎหมายของเขาอ่ะกฎหมายของเขาทำยังไงก็ต้องทำอย่างนั้นอ่ะแต่พี่ก็ต้องบินไปเซี่ยงไฮ้ฉันต้องบินไปเซี่ยงไฮ้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะก็ต้อง เสี่ยงดวงดูว่าเป็นยังไงแต่ก็หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ โอเคหนึ่งวันของการบอกและพูดแล้วก็ บ่น <laughs> ไปละบ๊ายบาย